ฉากหนึ่งของชีวิตท่าน ฉากการให้กำลังใจผู้ทำดี ในวันสำคัญที่เป็นวันดีของนักศึกษา โดยประเพณีทั่วไปคนจบการศึกษาก็มักที่จะแสดงความยินดีกับตัวเองและกับคนอื่น และก็มีคนอื่นมาแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษา ซึ่งในวันนี้ก็จะมีสิ่งเหล่านี้ในงานเลี้ยงฉลองที่จะเกิดขึ้น แต่สิ่งที่ผมคิดว่าทรงคุณค่ามากในใจก็คือ เราจะเลือกเข้าร่วมพิธีที่เราเห็นว่ามีค่าทางใจของเรา วันที่ผมจบปริญญาเอกครั้งแรก ผมไม่ได้เข้าร่วมพิธี เพราะผมคิดว่าปริญญาเอกก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากในความรู้ แต่ไม่น่าคุ้มค่าที่จะเอาเวลาบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปเพื่อไปรับปริญญา ผมก็เลยรับทางไปรษณีย์ ต่างกับคนจำนวนมากที่แปลกใจว่าทำไมผมไม่ไปรับปริญญาเอกด้วยตัวเอง เพราะว่าผมคิดว่าคุณค่าได้แล้วทางความรู้ พิธีก็ไม่ได้ทำอะไรให้เป็นพิเศษ แต่ต่างกับบรรยากาศความรู้สึกที่ผมเห็นวันนี้ ความจริงพวกเราที่นี่มากันด้วยความรู้สึกว่าเราอยู่ในชุมชนคนเรียนร่วมรุ่นที่เราจะคบกันตลอดชีวิตไม่เลิกลา เราเองเห็นคุณค่าที่เราใช้เวลาด้วยกันฉากหนึ่งของชีวิต ที่เรานัดแนะกันตรงวันเรียน แล้วอยู่ด้วยกันในกิจกรรมหลากหลายทั้งในห้องเรียนนอกห้องเรียน โมเมนต์เหล่านั้นในชีวิตมันประทับอยู่ในความรู้สึกเรา ไม่ว่าเราจะแก่เฒ่าในอนาคตเท่าใด สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเราได้ใช้ช่วงหนึ่งชีวิตอย่างมีค่ามาก ได้คบหาสมาคมกับเพื่อนร่วมรุ่น และพี่ต่างรุ่นที่เขามาเป็นพี่อาสาและพี่ที่มาเยี่ยมเยือน ผมจึงเชื่อว่าโมเมนต์ชีวิตเหล่านี้เป็นความจำยามชราที่เราจะมีความสุขภูมิใจ เพราะความจำเหล่านี้จะเป็นพลังผลักหัวใจเราให้เดินไปข้างหน้า เราจะจำความรู้สึกในใจได้ตอนที่อยู่ในสถาบันว่าเรามีพลังในใจหลายๆขณะอย่างไร และชีวิตที่เหลือยามที่เราท้อแท้ มีคนรอบข้างที่อาจจะไม่ให้กำลังใจหรือทอดทิ้ง ในภารกิจที่บางทีเราต้องทำแยกโดดออกจากชุมชนนี้ เราก็จะเกิดกำลังใจว่าเราเคยมีประสบการณ์เช่นนี้มาแล้ว ผมจึงเชื่อมั่นว่าวันนี้จึงเป็นวันประมวลนะครับ เพื่อขมวดปมที่บอกถึงสิ่งที่เราได้ทำมาทั้งหลักสูตร และพวกเราคงภาคภูมิใจเหมือนพวกผมที่เป็นผู้ที่ก่อร่างสร้างหลักสูตรว่าเราดีไซน์หลักสูตรเป็นปีๆก่อนที่เราจะเปิด เราคิดอย่างละเอียดถี่ยิบว่าเรื่องอะไรมีประโยชน์ เรื่องอะไรไม่มีประโยชน์เท่าที่ควร เราจัดแจงเตรียมการอย่างดีเพื่อให้เป็นหลักสูตรที่ดีที่สุดที่เราจะคิดได้
เช้าก็เกิดไม่ทัน เช้าแล้วแปดโมงไม่เกินเก้าโมงนะ
จากประสบการณ์ที่ผมเองก็ดำเนินชีวิตมายาวนานในสถาบันการศึกษาทุกประเภททุกระดับชั้น
หกโมง สามโมงทบทวน สัมภาษณ์
ทั่วทุกหนทุกแห่งในโลก ผมยืนยันว่าหลักสูตรนี้ดีที่สุดกว่าทุกหลักสูตรที่ผมเองเคยไปเรียนและเคยไปสอนมา พูดแบบนี้ฟังเหมือนจะยกตนข่มท่าน แต่ไม่ใช่เพราะเจตนา เจตนาจริงๆคือจะพูดว่าเราต้องแยกสิ่งมีค่าออกจากสิ่งที่มีค่าน้อยกว่าให้ได้ และเราต้องพยายามเห็นคุณค่าสมกับสิ่งที่มีอยู่เบื้องหลังของมัน หลักสูตรนี้ผมเชื่อมั่นจะเปลี่ยนประเทศไทย หลักสูตรนี้จะยืนยาวและทำให้ประเทศเราเป็นประเทศที่เราฝันต้นแบบนานาประเทศ ถ้าเราไม่ท้อเราจะเป็นส่วนหนึ่งของผู้เข้าเส้นชัย เพราะวันนั้นจะเหมือนนักวิ่งโอลิมปิกยุคแรกที่เขามีดอกไม้ร้อยเป็นมาลัยที่อยู่บนมงกุฎสวมผู้ที่ชนะ ยุคแรกเขาไม่ได้ให้เหรียญโอลิมปิกแบบบรอนซ์เงินและทอง แต่เขาให้มาลัยที่ร้อยไว้ด้วยดอกไม้พิเศษสวมเป็นมงกุฎผู้มีชัย ผมเชื่อมั่นว่าเส้นชัยชีวิตพวกเราทุกคนจะวิ่งฝ่าด่านเข้าไป และความสำเร็จของเรานั้นจะเป็นการเฉลิมฉลองในการใช้ชีวิต วันนี้เป็นเพียงพรีวิวของภาพยนตร์ชีวิตเรา โพสต์วิวจะเกิดหลังเราเข้าเส้นชัยชีวิต เมื่อเราได้เอาไปทำในชีวิตจริง ผมเชื่อว่าสิ่งยิ่งใหญ่จะเกิดต่อไปในชีวิตเรา โดยเฉพาะยิ่งเราได้มาโฟกัสพื้นที่ยุทธศาสตร์ของชาติใน อี อี ซี Plus ผมมั่นใจว่าครั้งนี้เราได้เตรียมภาวะการนำ ภาวะการบริหารที่ดีขึ้น และภาวะคุณธรรมที่โดดเด่นในตัวผู้เรียน เรามั่นใจว่าเราส่งคนสถาบันสร้างชาติไปอยู่ที่ใดที่นั่นดีขึ้นหมด และถ้าคนมีโอกาสได้สังเกต เขาจะขอบคุณที่ท่านไปอยู่กับทุกที่ที่ท่านไปมีส่วนเกี่ยวข้อง คุณภาพหน่วยงานที่เราไปจะดีขึ้น คุณภาพคนที่มีส่วนปฏิสัมพันธ์กับเราจะดีขึ้น เพราะเราได้พาการสร้างชาติและอุดมคติที่ดีงามไปด้วย หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่เราทั้งหลายนั้นได้ กลั่นกรองเพื่อนของเราระหว่างเรียน เพื่อหวังว่าเพื่อนของเรานั้นจะเป็นดอกบัวที่สูงขึ้นเรื่อยๆจากที่สูงอยู่แล้ว และจะเป็นดอกบัวพ้นน้ำที่จะเป็นที่พึ่งที่หวังให้คนอื่นได้เห็นว่า ชีวิตที่งดงามมีจริง ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ที่เข้ารับการอบรมและผ่านหลักสูตรนี้จะเป็นคนซึ่งเวลาเขาหาคนดีเก่งกล้าในชาติ เขาจะมาเลือกท่าน เหมือนที่ผมก็คิดเสมอเวลาผมเห็นโอกาส อยากจะเลือกใครไปทำอะไร ผมก็หันมาคนดูคนที่จบสถาบันสร้างชาติเป็นอันดับแรกเสมอ เมื่อไม่นานนี้มีอธิการบดีมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ขอร้องผมอย่างหนัก ให้ไปช่วยมหาวิทยาลัยอีกแห่งหนึ่ง แล้วท่านก็ฝากผมว่าอาจารย์อยากได้ใครไปเป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัยแห่งนี้ ช่วยเสนอชื่อด้วย สัญชาตญาณแรกผมก็คือดูทะเบียนชื่อคนจบสถาบันสร้างชาติ ว่าใครอยู่ในสายที่เกี่ยวข้องบ้าง แล้วผมก็เอาชื่อมาเขียนไว้ส่งไปให้อธิการบดีว่าให้เชิญท่านเหล่านี้ไปสรรหาสิ แน่นอนกรรมการสรรหาในมหาลัยมีสิทธิ์เลือกหรือไม่เลือก แต่ผมเสนอว่าเอาท่านเหล่านี้สิ ที่ผมคิดว่าเป็นคนดี น่าจะช่วยมหาวิทยาลัยได้ นี่ก็เพียงแค่ตัวอย่างหนึ่งในเป็นพันๆครั้งในชีวิตผม เวลาเขาถามผมอยากเอาใคร ผมไม่มีข้อรีรอ หันมาดูคนสถาบันสร้างชาติทันที มียุคหนึ่ง ลูกชายผมเป็นผู้บริหารใหญ่ในองค์กรสำคัญของโลก แล้วถามผมว่าอยากได้ใครมานั่งในบอร์ดองค์กรนั้น เขาบอกว่าไปประชุมองค์กรนี้เนี่ย เบี้ยประชุมเนี่ยเป็นล้านเลยนะ เป็นล้านล้านเลยนะ ผมก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องเงิน แต่ผมคิดเพียงเพียงว่าใครนั้นเหมาะที่จะไปนั่งองค์กรนี้ เพราะเขาพยายามจะชวนผมไป ผมบอกผมไม่มีเวลา ผมไม่อยากไปนั่งองค์กรนี้ เพราะมันไม่ใช่ยุทธศาสตร์ของผมในการเคลื่อนชีวิตที่เหลืออยู่สั้นมาก ก็จะมอบคนสถาบันไปแทน เพื่อจะไปทำหน้าที่ที่มีเกียรตินี้ ผมก็นั่งดูทะเบียนชื่อ แล้วผมก็จิ้มคนที่ผมคิดว่าตอนเรียนเนี่ย เป็นคนที่มีจิตใจดีงามและมีความสามารถ แล้วก็บอกว่าให้ไปสรรลองไปเชิญท่านนี้ดูสิ ดูซิว่าบอร์ดฝรั่งทั้งหลาย เขาจะเห็นด้วยไหมว่าคนที่ผมเสนอเนี่ยน่าจะเหมาะสม เล่าอิริยาบถเหล่านี้ให้ท่านฟังเนี่ยว่าเป็นสัญชาตญาณของผม ซึ่งผมเชื่อว่าเป็นเหมือนสัญชาตญาณพี่นั่นแหละ เพราะว่าเราคบกับพี่ๆที่นี่ลึกซึ้งจนเรามั่นใจในตัวพี่ๆ และเราเชื่อว่าเรามีบริบทที่ต้องให้เสียสละ เพื่อจะดูใจเพื่อน เราจะเห็นเพื่อนเราชัดๆในตอนทุกอิริยาบถที่เราขอร้องเพื่อนช่วยช่วยเราในงานต่างๆ ผมเชื่อว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยได้เห็นใจเพื่อนทั้งรุ่นมาแบบใกล้ชิดเลย ระหว่างเราทำการเรียนในรุ่น เราอาจไม่รู้ตัวหรอกว่าเรากำลังแสดงชีวิตให้เพื่อนดูโดยที่เพื่อนก็ไม่ตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะดูหนังเรื่องเราหรอก แต่มันดูโดยธรรมชาติ ชีวิตท่านกลายเป็นภาพยนตร์ที่ที่เป็นตัวเอกตอนเรียน คนนี้เก่งอะไร คนนี้จิตใจเป็นเช่นใด คนนี้โอบอ้อมอารีหรือไม่ คนนี้ตอบสนองแรงกดดันอย่างไร คนนี้แสดงความคิดความอ่านอย่างไร คนนี้มีความคิดลึกซึ้งแค่ไหน คนนี้มีฝีมือการบริหารแบบใดขนาดไหน มันเห็นหมดเมื่ออยู่ด้วยกันในรุ่น และผมเชื่อว่าเราจะได้คนที่เรามีส่วนร่วมแม้อยู่ไกลหรืออยู่ใกล้กับงานของเรา เมื่อพี่เป็นเจ้าของบริษัท และพี่อยากจะเลือกคนที่เป็น partner ที่ดีที่สุด พี่ก็ต้องเลือกคนที่จริงใจซื่อสัตย์สุจริตเหมาะสม ผมไม่เชื่อพี่จะไม่มาเปิดทะเบียนรุ่นดู ว่าท่ามกลางคนใกล้ชิดมีไหม แถมจะไปเปิดทะเบียนรุ่นอื่นอีกที่เป็นพี่อาสา ว่าโอ้โหพี่คนนี้ก็ดีถึงขนาดจบแล้วยังมาเป็นพี่อาสาอีก แสดงว่าเขามีน้ำจิตน้ำใจ ถ้าเราจะเลือกรุ่นอื่นที่เราไม่ค่อยสนิท เราก็ต้องไปเลือกคนที่แสดงจิตใจให้เราดูเป็นพี่อาสา อย่างนี้เป็นต้น มันก็เลยเข้าตำราที่ผมพูดเสมอว่า คนที่ทำดีโดยไม่หวังอะไรตอบแทน
ได้ได้
จะได้มากกว่าที่หวังอะไรตอบแทน
อ่าเดี๋ยวผมส่งให้พอดี
หลายสิ่งเป็นเช่นนี้เสมอมาในชีวิตผมที่ผมเห็นมา
ผมส่งให้เดี๋ยวส่งให้ครับผม
และสัจธรรมนี้เป็นจริง
ได้ครับ
ผมเชื่อว่าพี่ๆจะได้เพื่อนชุมชนคนสร้างชาติคบกันตลอดชีวิตไม่เลิกลา ผมดีใจที่ชุมชนนี้ได้สร้างโครงสร้าง เช่น ชุมชนนักธุรกิจสร้างชาติ เอ็น บี บี ซี ที่พี่หมอหนุ่มเป็นประธานอยู่แล้วมาเล่าให้เราฟัง เป็นเครื่องมือทำให้เรานัดพบกันได้ตลอดไม่เลิกลาแบบนัดตรงกันพร้อมกัน ผมว่าเป็นเครื่องมือที่ดียิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์เราไม่จืดจางและลึกซึ้งเรื่อยไป ผมถึงกราบเรียนให้ฟังว่าในทุกช็อตตั้งแต่ก่อนเข้าระหว่างเรียนหลังเรียน หลักสูตรนี้ดีไซน์ไว้เพื่อผู้สำเร็จนั้นจะมีโอกาสได้ดำเนินชีวิตต่อไปแบบที่มีคุณค่ายิ่ง สถาบันนี้วันนี้มีเครือข่ายใหญ่โต ที่เป็นเครือข่ายธรรมาภิบาลที่มีธรรมะ ผมเรียกว่าเครือข่ายสีขาวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ถ้าวัดจากการสามารถนัดแนะได้วันวอเวลานอที่มีความใกล้ชิดกันจริงๆ วันนี้ครบทุกอาชีพ ครบทุกพื้นที่ในประเทศไทย ครบทุกอุตสาหกรรม ครบทุกประเภท ครบทุกประเด็น เรียบร้อยแล้ว แถมยังมีความสัมพันธ์กับคนต่างวัย ที่ลงไปถึงวัยอนาคต สี่พัน กว่าโรงเรียนที่เป็นชมรมเยาวชนสร้างชาติ ที่เป็นตัวแทนครอบครัวเป็นแสนครอบครัว พี่ๆคงไม่แปลกใจว่าเครือข่ายที่ดีงามนี้ ถูกมองว่าเป็นความหวังของใครก็ตามที่อยากได้คนเยอะแยะที่เป็นคนดีๆไปช่วย ที่ไม่แปลกใจว่าทุกพรรคการเมือง วิ่งมาขอร้องสถาบันสร้างชาติให้ช่วย ที่ไม่แปลกใจว่านักธุรกิจทั่วโลกเวลาอยากเข้าประเทศไทยแล้วอยากได้อะไร จะต้องวิ่งมาที่สถาบันการสร้างชาติ เพราะเป็นที่เดียวที่รวมคนดีเก่งกล้าไว้เยอะที่สุด ผมจึง